อุ้ยติดอยู่ติดอยู่ ดุกครับดุกดุกดุก ว้าย นี่โค้งลางงางเลย ไหลครับไหล ไหลพี่น้องไหล อุ้ย อุ้ยพี่น้องไหลครับไหล ตาย โอ้มันของยาพี่น้องของยา โอ้ย สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม พบกับลงท่งChannel กันคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้พบกันอยู่ ไอ้ไฮนาเด้อครับเด้อ ใส่เบ็ดครับผม นี่ครับเบ็ดเฮา เบ็ด มีสองรุ่นครับเบ็ดยาวกับเบ็ดสั้นครับพี่น้องร่วมกันกับประมาณ30กว่าหลังครับ เป็นเหยื่อใส่เดือนครับผมมื้อนี้ ไม้ก็เป็นไม้ไฮนาที่น้ำมันขึ้นมาแล้วครับก่อนสิดำนานะครับมันก็ส่งมีป่าอยู่ปลาลูกคอกปลา ขึ้นมาหากินน้ำไฮนานะครับนี่ครับเห็นปลาลูกคอกอยู่ 2-3 กลุ่มอยู่ครับ คาดว่าก็ต้องมี แม่มันพร้อมนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องเบิ่งไม้เบิ่งลงกันเลยนะครับผมลงง่ายๆครับผมมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องขี้กระเดียนกับ มีตัวอ้วนครับรอบนี้ บักง่ายเลย ก็ได้เลยตัดเครื่องครับเสียดายมัน หุ่นพี่น้องปลาบ่อนหลายอยู่ครับแต่ว่ามันสิมาทางข้างฝั่งบ่ทันละ ใส่ง่ายๆเลยครับพี่น้อง เหยียบลงเลย น้ำไหลครับพี่น้อง ใส่ก่อนนั่น ดำหน้าครับเพราะว่าคันดำหน้าแล้วก็สิเป็นปลาขี้คาดจังซี่ ได้ลุ้นจักงวดก่อนนะครับ นี่พี่น้องกดฟอร์ดจังซี่ครับ ปลาลูกคอกมาแน่นอนแล้วนี่ แต่ว่าเงี้ยขี้กระเดียนนี่ก็ย่านแต่อีปูอีกครับพี่น้องมัน แต่ว่าท่านได้ค่อยเห็นบันไดครับอีปู คันอีปูมีหลายนี่เขามีโอกาสหล่อนหลาย <laughs> บางหลังก็ใส่ซ้ำนี่ครับพี่น้องใส่หลายครับ เอาเดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ครับพี่น้องบัดนี้ มันค่ำแล้วนะครับเบ็ดเข้ากับย่างหลายอยู่เดี๋ยวสิใส่ไปนี่แหละครับน้องไงนี่แหละแล้วก็สิมี ลงน้ำห้วยเนี่ยจักหน่อยครับผมจัก ไอ้เบ็ดยาวสิลงน้ำห้วยครับห้วยก็มีรุ่นอยู่ครับผมไปครับพี่น้องพ้อกันมื้อแลงครับรอบยามครับผม กินข้าวแลงแล้วก็ลุ้นยามนำกันครับพี่น้อง อ่ะรอบแรกครับผม คันบ่เมื่อยก็สิยามสองรอบอยู่พี่น้อง คือสิ มันปลดเหยื่อแต่เนาะไอ้มัน เสียบเหยื่อแต่เนาะมันสิหล่อนดีนั่น หลังแรกก็หล่อนเลยครับ คือมีแต่หลังหล่อนๆแต่เนาะพี่น้องบัดนี้ ยามหลายหลังเหรอ หล่อนครับ โอ้ยเหยื่อขอบจักรวาลเฮาหล่อนดีขนาดเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่นากันหมดแล้วครับ อันนี้ร่องไอ้หลังเดียวครับมองดำแล้ว มันสิเป็นจังใดฉันได้เห็นปลาสวบอยู่ ใหม่ๆมันสิกินบ่ดำไม่เอาใหม่ๆหล่อนครับหลังนี้ บาดนี่ มีคือโค้งจังซั่นพี่น้อง มีโค้ง โค้งคักโค้งแน่แต่หลังนี่ มีโค้งลังงางเลย จนเบ็ดสิหักตัวนี้ อยู่บ่น้อยเนาะแบบนี้ อุ้ย หลุดครับ มีเบิ่งดูจนมันว่า เสียดายเสียดาย โอ้ยสะอาดเลยครับพี่น้องคืนนี้ คือสิได้รอบเดียวแล้วครับเหี่ยวหมดละ แปนมิลลินหมดเลย มีให้ตื่นเต้นอยู่หลังเดียวหลัง อยู่ห้วยครับ เอามื้ออื่นจังมาเบิ่งมาลุ้นนำกันพี่น้อง หอมหอมปากหอมคอครับมื้อนี้ โอเคครับผมสิมีแต้มมีโตบ่ครับมื้ออื่นจังลุ้นนำเบิ่งนำกันครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องบรรยากาศดีๆครับมื้อนี้ครึ้มเลยครับ บ่มีเห็นแสงแดดเลย ลุ้นเบ็ดกันต่อครับผม สิมีแต้มบ่ เช้านี้ มีลุ้นครับพี่น้องมีลุ้น หมูไปเลียดจังสิ ไหลปลา อุ้ยพี่น้องไหลครับไหล ตาย อู้ตายเห็นแซ่นเลย แต้มแรกแต้มแรก ไอ้ไหลครับไอ้ไหลแต้มแรกโอ้ตัวบักเหลียงหุยเลยพี่น้อง โอ้กินเลือกครับปลดบ่ได้ ติดดวงเบ็ดอย่างเดียวโอ้ปุ่นนะครับเลือดออก แต้มแรกครับ ข้างหน้ามีสัญญาณเลยพี่น้อง น้ำ หลังนี่ก่อน ร่อนครับร่อนร่อนร่อน หล่อนอีกแล้ว ลุ้นกันต่อครับผม ตรงนี้ก็บ่กิน ส่งเป็นตะคืออยู่คือบ่คือพี่น้อง เอ้า หลังนี่หมูบครับพี่น้อง หมูบ หมูบ หมูบบ่ติด หมูบหลุดเด้นี่ อุ้ย ติดอยู่ ติดอยู่ ดุกครับ ดุก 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 ว้าย หลุดอีกซะล่ะ โอ้ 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 ดิ้นแฮงแท้ ดุกครับ ดุก ดุก อุ้ย ขอ บ่แม่นดุก โอ้ ขอครับ โอ้ย ตัวงามพี่น้อง ตัวงาม กินแน่นอยู่ครับ ขาวเอินเตินเลย เนี่ย ไอ้แต้ม ไอ้แต้ม หล่อนครับ หล่อน แถบนี้หล่อน อู้ หลังทางหน้ามีอาการอีกแล้วพี่น้อง อู้ ทางหน้าคือบ่เห็นเบ็ดบาดนี้ เอาน้องนี่กันครับ ทางหน้าบ่เห็นเบ็ดครับพี่น้อง โอ้ เห็นอยู่ โอ้ย ตาบ่ดี นึกว่ามันเบ็ดจม นี่ ไม่หลังนี่โค้งลงงงเลยพี่น้อง น้ำดิ่งเลยครับ ติดครับนี่ นี่โค้งลางงางเลย ไหลครับ ไหล ไหลพี่น้อง ไหล อุ้ย นี่ครับ ตายแล้ว โอ้ ไหลตัวที่สองครับ โอ้ ไฮ่นามีปลาไหลครับพี่น้อง สองแต้มเลย เรียบร้อย มันเข้าเคียงๆ เลยพี่น้อง มันติดได้นี่ นั่งนี่ กินเงียบแท้ อุ้ย เข็งไง เข็ง เข็ง โอ้ เข็งไง เข็ง โอ้ ได้ ได้ โอ้คักพี่น้องได้มา4แต้มแล้วครับ โอ้ ทางนี้บ่ค่อยกินบันไดพี่น้อง บ่คือเทิงๆครับ อันนี้เหลือห้วยครับเพิ่น เหลือห้วยพี่น้อง เหลือห้วยอยู่ประมาณ 4-5 หลังนี่นะครับ อ่ะลุ้นนำกันครับ หลังนี้คือส้มของพี่น้อง มันแม่นหรอบ่ ติดดินี่ ติดดินี่ เฮ้ยดุกพี่น้องดุกดุก โอ้ยดุกดุกดุก เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 โอ้กินอันตรายแท้ โอ้มันของยาพี่น้องของยา โอ้ย โอ้ย มันกินอันตรายแต่เนาะอ้าว โอ้ยหลุดซ้ำ หลังนี้คือบ่กิน ของนี้ครับกินดีดีครับสิใส่ปีใดก็ได้ โอ้บ่กินเลยปีนี้ มิดซีรีครับหลังนี้ โอ้ยห่วยบ่มีปลาบ่หึ ขึ้นมาให้หน้าหมดแล้ว หลังนี้มิดครับ มีปลาดุกจากโตนี่ โอ้ สองหลังสุดท้ายพี่น้อง โอ้ ปลาครับ แล่นตึงออกเลยครับพี่น้องบ่กินเบ็ดล่ะ แล่นออกคือบ่กินเบ็ดละเอา เรียบร้อยครับ หมด บ่กิน อยู่ห้วย หลุดหลังหนึ่งครับอยู่ห้วยเสียดายครับพี่น้องปลาดุกโอ้ นั่นดิวางได้อยู่หลุดก่อนแล้ว ผลงานเบ็ดเช้านี้ครับพี่น้อง <laughs> หลุดตัวหนึ่งครับโอ้เสียดาย ปลาดุกตัวบักใหญ่อยู่ห้วย นะครับมันพลอยครับผลมันดีดครับหรือมั้งครับ นี่ครับ น้องนี่ครับพี่น้อง น้องเดียวแขนๆเลย ปลาคอได้ปลาเค็งแล้วก็ปลาไหลสองตัว อยู่ห้วยกับปลาดุกหลุดตัวหนึ่งโอ้ครับอ่ะครับผมก็ถือว่าหมานอยู่ครับผมอาจจะบ่ได้หลายปานใดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็เพิ่นก็สิดำหน้าแหละครับบัดนี้จังมา ใส่ตอนมีเข่าก็ได้ครับบัดนี้ครับปลาบ่หนีไปใส่แล้วครับขันน้ำโยงสิครับ อ่ะโอเคครับพี่น้องครับ เหยื่อไส้เดือน ของเฮาผลงาน ขอบคุณสำหรับการรับชมครับพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแห้งโชคมันกันสุขสุขคนนะครับเนาะ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ